สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาทำน้ำแข็งใสนะคะ
อืม
วันนี้เรามีเฉาก๊วย
อือหือ
ลูกชิด
อือหือ
มัน แล้วก็น้ำเชื่อม
อืม
แล้วก็น้ำแดง
น้ำแดงนี่ทำเองไหมเนี่ย
ไม่ซื้อเขาเอาทำไม่เป็น
โอ้ ไม่เก่งเลย
พ่อทำเป็นเหรอ
เป็น
แล้วแต่
อืม
จะใส่มันนะ
เหรอ
ใช่ นี่
อ่ะ
นี่ แล้วก็มีลูกชิดด้วย ใส่ลูกชิดนิดนึง
ทำไมไม่ไม่ใส่เยอะ
เพราะว่าใส่เป็นพิธี
แล้วนี่อะไร
เฮ้ยเฉาก๊วยหั่นเอง
หั่นเองอืมทำเองไหม
หั่นเองหั่นเองก็จะเป็นอย่างนี้
แล้วทำเองไหม
ทำไม่เป็น
เหรอ
เดี๋ยว
โอ้ย
นี่ เสร็จแล้วใส่น้ำเชื่อมในนี้นิดนึง
อืม อืม
นี่ เป็นไง เสร็จแล้ว
อืม แล้วนมข้นเนี่ย
เดี๋ยวรอก่อน
อ๋อรอ อ่ะโม่
มาเนี่ยมาเนี่ยอันนี้
อืม
นี่น้ำแข็งนะ
น้ำแข็งนี่ทำเองไหม
ซื้อ
โอ้ไม่เก่งเลย
โอ้โห จะเอาจริงแค่ไหนล่ะ เดี๋ยวเราจะตัก โอ้ยไม่ใช่
โอ้ไม่เก่งเลย
พอแล้ว ใช้มือนะ พอล้างแล้ว
อ่ามือเลย มือล้างแล้วก็ล้างแล้วกินเอง
แล้วนี่จะมีนี่ใส่น้ำแข็งตรงนี้นะ
อ่าอ่าอ่าน้ำแข็งนี่ทำเองไหม
ซื้อ นี่
แล้วทำกินตอนหกโมงเนี่ยนะ
ใช่กินตอนนี้แหละ มันร้อน
<laughs>
นี่นะ
อ่ะ
เปิดเครื่องนะ
อ่ะ
จับขึ้นดิสิ จะไม่จับไอ้นั่นขึ้นเออ
จับแล้ว นี่
อืม
แล้วก็ใส่ถ้วย
อืม น้ำแข็งนี่ทำเองไหม
ทำเองเมื่อกี้เลย
อ๋อเหรอ แล้วทำไงต่อ
ทำสวยๆอ่ะ
ต้องสวยเยอะ
เหมือนหน้าตาคนทำ
กดให้มันแน่นๆมันจะได้ไม่ละลาย
เอามันเถอะ พอแล้ว
อืม
แล้วก็ราดน้ำเชื่อมตรงนี้นิดนึง
อืม
นี่แล้วก็ใส่น้ำแดงนะคะ ปึ๊บ โอ้
อืม
ก็ใส่นี่ อุ้ย
อืมนมนมข้นนี่ทำเองไหม
ทำเองทำเอง
ทำเองเหรอโอ้โหเก่งว่ะเก่งละ
ใช่ เป็นเป็นเจ้าของบริษัท
ไปไปชิม
นี่เสร็จแล้ว
อืม
เป็นไง
อ่าชิม อืมเป็นไง ทำเองอร่อยเอง
ใช่ เพราะว่าเราจะใส่อะไรเยอะแค่ไหนก็ได้
อืมจุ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  ไปวันนี้ฝากไว้ด้วยเคลิ้มพาเที่ยว
สวยไหม
ทำน้ำแข็งใสรับประทานเองครับ งดงาม